ฝีมือนางสุดยอดจริงๆ ถึงกับสามารถสังหารติงอีได้ นั่นน่ะคือแม่ทัพเหอหรูเฟยเลยเชียวนะ
คุณชาย ศพของสตรีพวกนั้นล่ะ ซุนเสียงฝูหน้าเนื้อใจเสือซุนหลิงก็ยิ่งหน้าเนื้อใจเสือ ฉุดคร่าหญิงชาวบ้าน หลังข่มเหงแล้วยังฆ่าปิดปากอีก ตายไปก็ได้เปรียบเขาแล้วสิ
เป้าหมายการเดินทางเรารอบนี้ก็คือช่วยเอาสมุดบัญชีส่วนสตรีพวกนั้น คิดแล้วเซียวเจ๋วจะต้องไม่ยอมแน่ พวกเราแค่ต้องจับปลาในน้ำขุ่นยึดครองโอกาสก่อน อิงเซียง เจ้าอยู่ข้างกายข้ามานานในใจน่าจะรู้ดีเพื่อบรรลุเป้าหมายไม่เลือกวิธีการ ความเมตตา ไม่มีวาสนากับข้า
แต่ว่าคุณชายท่านเองก็
ข้าเลือกเส้นทางนี้ ยายต้องหาข้อแก้ตัวมาอ้างให้ดูดี
ผู้บัญชาการ ก่อนหน้านี้ข้าได้เห็นประกาศตามหาคนหาย ทุกคนล้วนเป็นสตรี ข้าคิดว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับโครงกระดูกที่ฝังอยู่หลังเรือนนี้แน่ จากที่ติงอีจะสื่อโถงต้องห้ามที่ไม่มีใครไป เพื่อเอามาใช้สะกด วิญญาณสตรีที่ถูกฆ่า พ่อลูกตระกูลซุนนี่ต้องการให้พวกนางตายอย่างไม่สงบ ผู้บัญชาการ พวกเราจะต้องทวงคืนความเป็นธรรมที่ไม่ยุติธรรมพวกนี้
เรื่องนี้ย้อนไปแก้ไขไม่ได้ จัดการเร็วหน่อย จัดการช้าหน่อย ก็ไม่แตกต่าง สิ่งที่สำคัญตอนนี้คือเสบียงและงบทหาร
จะไม่แตกต่างกันได้ยังไง จัดการเร็วหน่อย ก็ช่วยปลอบประโลมเหล่าวิญญาณสตรีที่ตายอย่างอยุติธรรมได้ จะได้เลี่ยงมือพวกคนอำมหิตนี้ไป ผู้บัญชาการหรือว่าเพื่อเสบียงและงบทหาร ก็จะทำเป็นไม่สนใจเรื่องพวกนี้เหรอ หรือว่าท่าน คิดว่าคนที่ถูกฆ่าตายล้วนเป็นสตรีที่ถูกค่านิยมด้อยค่าก็เลยไม่ต้องให้ความสำคัญ
ข้าจะทำอย่างไร ย่อมมีแผน ไม่ต้องให้เจ้าก้าวก่าย ช่วยหยุดเลือดและขจัดเลือดคั่งได้ กินสามเม็ด แล้วพักรักษาอยู่ในห้อง
คิดเหรอว่าแบบนี้ก็ซื้อตัวข้าได้ ในเมื่อเจ้าไม่ช่วยข้าจะหาวิธีเอาเอง
ดูสิไม่มี
แม่
จริงเลย
ชัดเจนเลย
ประกาศ
เดินทางไปไหน
ช่วงนี้มีโจรภูเขาออกปล้นในหลายพื้นที่
ข้าอันตรายจริง
ข้าแย่เลยนะ
เห็นไหมเนี่ย
ยุ่งเชียวนะ
อี
ไม่น่าเลย
ไว้ใจไม่ได้แล้วคนเราสมัยนี้
รูปออกจะสวย แม่ไม่ดีเลย
มีเงินมีทองเก็บไว้บ้านนะอย่าพกติดตัวมาเยอะอันตรายเข้าใจไหม
ยุ่ง ระวังดีเออปิดบ้านใส่กลอนด้วยนะเข้าใจนะ
เออ ตามน่ากลัว อืมโจรชุกชุมเหลือเกิน
เหอเยี่ยน
คนมันยากจน
ผู้บัญชาการข่าวเกี่ยวกับสตรีที่หายตัวไปถูกเหอเยี่ยนเจอตัวเข้า
ไม่เป็นไร เล่าเรื่องในเมืองมา
ขอรับ ช่วงนี้เหอหรูเฟยพยายามเข้าหาสุยจิ้งฝู แต่เขากลับไม่สนใจ
คงไม่ได้เพิ่งมาเกาะสวีจิ้งฝู ตอนนั้นข้ามองผิดจริงๆศึกหมิงสุยเขาจงใจหนุนข้า ตอนนั้นคงจะสมคบสวีจิ้งฝูอยู่แล้ว ตอนนี้ยังส่งคนมาลอบข้า คงจะเพื่อยื่นจดหมายสวามิภักดิ์
เขาสมควรตาย
ข้ากับเหอหรูเฟย เคยคบหากันมาก่อน แต่ เรื่องโถงพระหลังเรือน เตรียมไว้ถึงไหนล่ะ
เตรียมพร้อมแล้ว
จู่ๆติงอีหายตัว ซุนเสียงฝูคงอยู่ไม่สุขแน่ นิ้วฉากใหญ่ ถึงเวลาโหมโรงแล้ว
ติงอี ข้าน้อยไม่เคยพบ ไม่รู้ว่าใต้เท้าซุนหาเขามีเรื่องใดเลยหากข้าน้อยได้เจอจะได้บอกต่อให้
อืม เอออืมเออไม่มีอะไรเราเป็นเรื่องสำคัญมากนะเออรบกวนไต่เท้าฉู่แล้ว เออ เออ อีกเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องอาหารนะเออ
อิงเซียง จับตาดูซุนเสียงฝูให้ดีแผนใช้ธูปพิษฆ่าเซียวเจียล้มเหลวติงอีก็หายตัวไปตอนนี้เขาคงอยู่ไม่สุขแน่สมุดบัญชีนั่นคือหลักประกันชีวิตเขา เขาย่อมใส่ใจนัก อีกอย่าง หากเจอที่ซ่อนสมุดบัญชีเมื่อไหร่อย่าเพิ่งลงมือ จะได้เลี่ยงไม่ให้วุ่นวาย
เจ้าค่ะ
อี เออเออเชิญ เจ้ามารู้จักแต่กินนี่แขกยังไม่มาเลยนะ
เฮ้ย ท่านพ่อ นี่หยาบคาย ดังคำกล่าวที่ว่าอาหารราคะก็คือธรรมชาติจะเป็นปรปักษ์กับอริยะเหรอ
เจ้า
โอ้ อืม
<laughs> แต่เท้าฉูทำขายหน้าแล้ว <laughs>
ผู้บัญชาการเซียวคุณชายเฉิง
โอ้ย เออ ผู้ผู้ผู้บัญชาการเซียวคุณชายเฉิงให้ข้าน้อยรออยู่ตั้งนาน <laughs> รีบนั่งเลยขอรับ เออ รีบนั่งเลย เออเออ เออ
โหช่างอุดมสมบูรณ์จริงๆนะ ท่านนะ ท่านน่าจะเรียนรู้จากใต้เท้าซุนบ้างใจกว้างกับข้าหน่อยอย่าเอาแต่เก็บเอาแต่ซ่อนเข้มงวดกับข้า
เออ เออ
คุณชายเฉิง ตาหายดีแล้วเหรอ
ใช่แล้วข้าศิษย์ใหญ่แพทย์หลวงพิษเพียงเล็กน้อยไม่ระคายข้าสักนิด
เชื่อเอ้ย
เออคือ
ที่จริงหายตั้งแต่คืนนั้นแล้ว
แล้วยังเสแสร้งตาบอดล้างผลาญยาดีๆของตระกูลไปมาก
เออ เจ้าอกตัญญู เออ
ไม่สิเออ
เจ้าช่วย
ข้าพูดอะไรแล้วเหรอ
เงียบจะ
ท่านพ่อ
ได้ไหม
ได้ เฮ้ย
เออเออขออภัยผู้บัญชาการลูกกตัญญูคนนี้ข้าเอาใจจนเสียคนปากไม่มีหูรูด <laughs> เออ
ไม่เป็นไร ข้าต้องขอโทษใต้เท้าซุนมากกว่า
เออ
หลานคนนี้ไม่รู้ความมาแต่ไรเคยชินกับชีวิตราบรื่น คราวนี้พบภัยอันตรายเลยกลัวทีหลัง วันจะ เจอพิษอีก จึงได้แสร้งตาบอดหลอกทุกคน
โอ้
ข้าเองก็เกือบถูกหลอกเหมือนกัน
<laughs> เออที่ไหนกันที่ไหนกันเออว่าไปแล้วเรื่องคุณชายเฉิงแกล้งตาบอดก็น่าสนใจดีนะ <laughs> เออใช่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 
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ข้าก็คิดเช่นนั้น
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว <laughs> เออ เออ งั้นก็รีบขยับตะเกียบเถิดอาหารเย็นหมดแล้ว
ได้ยินว่า
<laughs> เออ
ธัญพืชปีนี้เย่โจเก็บเกี่ยวไม่ดี ชาวนาเช่าที่ต่างก็ติดหนี้
เออ
แต่งานเลี้ยงคราก่อน กับวันนี้ กลับอุดมสมบูรณ์นัก ดูแล้วไม่เหมือน มีทุพพิฆภัยเลย หรือว่า
คือ
ใต้เท้าซุนถูกสวรรค์โปรด
ว่าเออ
มีแต่ในจวนท่านที่ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล
เออ เออนี่จะต้องขอบคุณสวรรค์จริงๆ <laughs> เออ เกิดทุพพิฆภัยอยู่จริงๆเพียงแต่ว่าสองวันนี้ดีขึ้นเยอะแล้ว
ในเมื่อเป็นแบบนี้ งั้นมาคุยเรื่องงบทหารกัน
<laughs> อืม
พ่อค้าเย่โจเหล่านี้ ค้างภาษีทุกปี ใจกล้าเทียมฟ้ายิ่งนัก เช่นนี้ ใต้เท้าซุนเอาบัญชีภาษีมาให้ข้าดูหน่อยว่ามีใครบ้าง
เออ เออ ผู้บัญชาการเรื่องนี้ไม่เหมาะกระมัง
อ๋อ เห็นใต้เท้าซุนต้อนรับอย่างดีข้าก็เพียงอยากตอบแทนไมตรีก็เท่านั้น
โอ้ ขอบคุณมากขอบคุณมาก <laughs> เออ
แบบนี้นะ ข้าไม่อยากให้ท่านลำบาก
อ่า
ใต้เท้าซุนแค่นำรายชื่อพ่อค้าที่ค้างภาษีมา ข้าจะเป็นเจ้าภาพนัดพวกเขามาพรุ่งนี้แล้วจะ
เออ
เตือนแทนท่านเอง
เออเรื่องนี้ไม่เหมาะนะพวกนั้นน่ะจะ
ใต้เท้าซุน ท่านน้าของข้าหวังดีจะช่วย แต่ท่านกลับไม่รับน้ำใจไว้ ท่านไม่เร่งเก็บภาษีจากพวกเขา แต่เขตทหารเย่โจวร้อนใจต้องการเสบียงและงบอยู่นะ
เออไม่สิคุณชายเฉิงคือ
ใต้เท้าซุน ผู้บัญชาการเซียวเขามีความจริงใจท่านก็รับไว้เถอะ
เออเออ เออ เออเช่นนั้นก็ รบกวนผู้บัญชาการแล้วนะ
ใต้เท้าฉูไม่ทราบว่ายินดีไปร่วมงานเลี้ยงด้วยหรือไม่
ผู้บัญชาการเชิญข้าข้าจะปฏิเสธได้อย่างไร
เมื่อครู่เหตุใดต้องเผยว่าแสร้งตาบอด